Ladies and gentlemen, please join me in extending a warm welcome to แอน จักราจุฑาทิพย์ CEO of the Miss Universe Organization.
สวัสดีค่ะ Hello Universe. Hello MGI. Hello MUT. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ตื่นกันมาแต่เช้า ยังไม่ได้ทานกลางวันกันมั้งคะ นะคะ นั่งกันมาแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มฮอลล์กันเลย ด้อมหลายด้อมกันเหลือเกินนะคะ ขอบคุณมากที่เป็นแรงกำลังใจให้กับน้องๆ ผู้หญิงทุกคน หลายๆ คนที่ซ้อมเดิน ซ้อมตอบคำถาม เดินนี่ไม่ได้เดินง่ายเลยนะคะ เวทีทุกเวทีนี่คือต้องมีการฝึกซ้อมกันจริงๆ ต้องมีความ beautifully confident จริงๆ Impact Culture และ Beauty ค่ะ สามอย่างคือองค์ประกอบของ MUO ของการที่นำพาให้ตัวเรานั้นขึ้นมาเป็น Female Empowerment หรือว่า Iconic Women แต่ Iconic Women มีหลายคนเหลือเกิน บนเวทีครั้งหนึ่งเนี่ยปีหนึ่งมีประมาณ 120 กว่าท่าน จะมีเพียงแค่หนึ่งเดียวที่ได้รับมงกุฎ ความสามารถในการที่จะเป็น Brand Ambassador หมายถึงการนำพาองค์กร Legacy ที่มีความยืนยาวนานมาถึง 74 ปี ไปสู่คนทั่วโลก ถ้าพูดเก๋ๆก็คือไปสู่ทั้งจักรวาล ที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าชีวิตมีแรงบันดาลใจ ชีวิตยืนหยัดได้ ชีวิตมีความเป็นไปได้ทุกครั้ง Everything is possible when you believe in yourself. นั่นคือ core competence หรือ DNA ของความเป็น Miss Universe Organization ที่ส่งยืนยาวนานมาให้ผู้หญิงทุกคนมีความ strong อยู่ในตัว มีพลังอยู่ในตัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ รู้สึกว่าชีวิตนั้นมี hope มีแรงศรัทธา ความหวัง resilience คือการต่อสู้ เพราะชีวิตคือการต่อสู้ค่ะ แต่ ผู้ที่เป็น title holder หรือว่า Miss Universe ล้วนแล้วมีความอ่อนโยน ความเข้าใจต่อมนุษย์ด้วยกัน และมักจะมีแคมเปญที่เรียกได้ว่า advocacy และต้องทำจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจึงมีแคมเปญหลายๆ ตัวที่เคยผ่านมาอย่าง Voice for Change อย่างตอนนี้คือ Beyond the Crown และมี Academy มากมายเหลือเกิน ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการที่พอเวลาทุกคนเข้ามาอยู่ใน Fur Week Female Empowerment and Rehearsal Week นั่นคือ Master Classes ทั้งหลาย นี่คือความต่างก็ว่าได้ หรือจุดยืน หรือ proposition ที่ได้รับความกรุณาจากบอสณวัฒน์ค่ะ ที่รับรู้ขอเสียงปรบมือสักนิดนึงสิคะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณในวิสัยทัศน์ ขอบคุณในความกล้าหาญ ขอบคุณในตัวบอสที่มีความเป็นกันเองอยู่เสมอๆ และพูดคุยธุรกิจเนี่ยคือเร็วมาก sharp มาก แต่ก็ยังนึกถึงสังคมอยู่เสมอนะคะ นึกถึงแฟนคลับ นึกถึงน้องๆศิลปิน อีกด้านหนึ่งของบอสที่พวกเราต้องเห็นก็คือความ sensitive ความอ่อนโยน ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่แอนมีความรู้สึกว่าบอสสามารถที่จะดูแลได้ทั้งสองเวทีค่ะ ทั้ง MUT และ MGT พูดถูกไหมคะ ลูกค้าทุกคน สปอนเซอร์ทุกท่าน broadcaster ทุกคน เอเจนซี่ทุกท่านที่นำพาน้องๆมา Modeling Agency ช่างแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้าทุกคน ขอให้เรามีความรักความ love กันค่ะ เราจะสามารถ elevate หรือว่ายกระดับแพลตฟอร์ม เมื่อสักครู่นี้ที่แอนพูดไปคือ pageantry แต่แพลตฟอร์มคือตัวที่สอง หมายความว่าการยกระดับประเทศไทยเลยก็ว่าได้ มันหมายถึงการที่เรานั้นเป็นผู้นำในเรื่องของอุตสาหกรรมนางงาม ในเมื่อเราเป็นผู้นำ branding อันดับต้นๆของโลกทั้งคู่แล้วมารวมตัวกัน และโดยเฉพาะปีนี้ MUO Miss Universe Organization จัดการประกวดครั้งที่ 74 ในประเทศไทยค่ะ พอจัดในประเทศไทยมันหมายถึงการที่เรานั้นมีจักรวาลเวียนบรรจบมาอีกครั้งหนึ่งมาอยู่ที่นี่ น่าตื่นเต้นกับ MUT ปีนี้อ่ะ เป็นตัวแทนประเทศไทยอ่ะ ทั้งตื่นเต้น ทั้งกดดัน ทั้งมีความรู้สึกว่าทุกสายตาสปอตไลท์ มันไม่ใช่เฉพาะในส่วนของตัวประเทศไทยอย่างเดียว แต่คือคนทั่วโลกมองเข้ามาว่า แล้วเจ้าภาพเองอ่ะ ส่งสุภาพสตรีท่านไหน เป็นนางเดียวด้วยนะ ท่านเดียวด้วยนะ ที่จะ represent the whole kingdom เป็นความภาคภูมิใจเป็น the pride of Thai excellence 74 ปี นี่คือตัวแทนของเรา และตัวแทนท่านนี้ จะถูกเจียระไนโดย บอสณวัฒน์ค่ะ 74 ปี ที่ผ่านมา เรารอกันมานานเกินไปหรือเปล่าคะ นานมากเหรอคะ หนูใจร้อนเกินไปปะคะ MGI ผลิตน้ำแข็งผลิตน้ำ ขายสักนิดนึง ให้แฟนคลับใจเบาลงนิดนึงนะคะ มงสาม จะได้ไม่ได้เนี่ย ความภูมิใจที่มากกว่านั้นก็คือการที่เรา นำพา เศรษฐกิจของชาติ องค์กรทั้งสององค์กรที่มารวมตัวกัน หมายถึง Beauty of Paradise นี่คือแพลตฟอร์มที่เราเรียกว่าเป็นระดับ International สามารถนำพาอิสตรี สุภาพสตรี ที่ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ผู้ชนะ แต่หมายถึงองค์ประกอบภาพรวมทั้งหมด Welcome to Thailand การท่องเที่ยวก็จะดีขึ้น การค้าขายการบริโภคก็จะดีขึ้นทุกสีสัน นี่คือความภาคภูมิใจที่มาพร้อมกับการประกวด ถึงได้บอกว่ามันเป็นอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมนางงามเนี่ยแหละค่ะ มงสามถ้าได้เราก็ภูมิใจ